สบายดีสบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องมื้อนี้บัวผันก็สิมาอันนั้นเนาะมา อันมาหยังเพิ่นแบบว่า อันมาเอาอัน รายจ่ายเนาะรายจ่ายที่บัวผันจะอัน ซื้อของเข้ามามาร้านเนาะมาขายอยู่ร้านเนาะว่า อันว่าบัวผันสิอันซื้อของนี่ เบิดหลายปานใดเนาะเบิดส่ำใดเนาะ อันแต่ละอย่างแต่ละอย่างเริ่มต้น ซื้อของเข้ามาเทื่อละน้อยเนาะ คือบัวผันบ่ได้ซื้อบาทเดียวเด้อพี่น้องบัวผันจะซื้ออัน อันเทื่อละน้อยเนาะเพราะว่าเราบ่มีงบหลายเนาะ ก็เดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่งเนาะบิลแต่ละบิลเนาะ ทั้งซื้ออยู่อันฝั่งลาวแหน่แล้วก็อยู่ฝั่งไทยเนาะ ส่วนหลายบัวผันจะขึ้นไปซื้ออยู่ฝั่งไทยเนาะอยู่ช่องเม็กเนาะอยู่ชายแดนลาวไทยเนาะเดี๋ยวบัวผันจะเอามาให้พี่น้องเบิ่งนำกัน เป็นหวัดพี่น้องเอ้ยเป็นหวัดอัน เจ็บคอเจ็บคอแล้วก็เป็นหวัดเนาะเป็นไข้หวัดหั้นแหละกินน่ะ ยาดีคอนเจนเบิด สามสี่แผงแล้วยังบ่ทันเซาอยู่ นี่ก็ พี่พี่น้อง ใบอันนี้เราเนาะ ใบบิล เพราะว่าซื้อเทื่อละน้อยเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดใบพี่น้อง เบิ่งนำกันว่าสิเบิดหลายปานใดเนาะ อันระหว่างที่เราค้าขายอันเปิดร้านขายของชำนี่เนาะว่าเราจะ เบิดส่ำใดอิหยังหั้นนะ แต่ว่าก็บ่ทันหลายดอกเครื่องบัวผันหั้นยังบ่ทันมีหลายยังบ่ทันครบเนาะ แล้วเราก็ค่อยซื้อเข้าเทื่อละน้อยเนาะขายได้ก็ค่อยซื้อไปนำพี่น้อง ตัวนี้บิลนี่เด้อบิลบิลแรกนี่ บิลแรกนี่จะตกอยู่ พี่ ยาวเหยียดเด้อพี่น้องเอ้ย บิลนี่ บิลจะซื้ออยู่ฝั่งลาวแต่ว่าก็พ่อค้าคนไทยคือกันเด้อเพิ่นมาเพิ่นมามาอยู่ลาวเนาะแต่ว่าเพิ่นมาอยู่ลาวซื่อแต่ว่า คนไทยคือกันเนาะ ก็มีแต่สินค้าไทยเบิดพี่น้องเอ้ย สินค้าลาวก็บ่มีหลายดอกมีแต่ มีแต่น้ำดื่มเท่านั้นเนาะก็มีแต่สินค้าไทยเบิด เดี๋ยวบัวผันจะเอามาให้เบิ่งบิลนี่ อันถ้าว่าเป็นเงินกีบแล้วก็ตกอยู่ สองล้านอันสี่แสนเจ็ดสิบสองพันบิลนี่ บิลนี่จะอันส่วนหลายจะมีแต่น้ำเนาะ ถ้าเป็นเงินบาทก็ประมาณสี่พันนี่ สี่พันห้าสิบแปดบาทเนาะ รวมเบิดเนาะ ถ้ารวมเป็นเงินบาทบิลนี่สี่พันกว่าบาทพี่น้อง แต่ว่าได้แต่น้ำเด้น้ำตอนนี้ยังน้ำบ่ครบ ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็ซื้ออยู่ลาวกันสองบิลเนาะเพราะว่าวันซื้อ ซื้อตัวนี้แล้วแล้วก็ลงมาเช็กเบิ่งว่าเงินยังอยู่บ่หยังนะเราก็ซื้อเติมอีกเนาะถ้าว่าเงินเรายัง ก็เลยบิลนี้บิลที่สองเงินเหลืออยู่ประมาณพันหนึ่งเนาะตอนนี้ก็เลยสั่งน้ำอีกเติมอีก ก็ตกเป็นเงินกีบก็ประมาณห้า แสนเจ็ดสิบพัน ห้าแสนเจ็ดสิบพันถ้าเป็นเงินบาทก็ประมาณแปดร้อยสี่สิบแปดบาทพี่น้อง สองบิลนี่ก็ ห้าพันกว่าแหละเนาะห้าพันเนี่ย ห้าพันเนาะ ห้าพันกว่าห้าพันกว่าหน่อยหนึ่งเนาะจะไปปลายหน่อยหนึ่งเนาะ บิลนี่ก็ยาวคือกันบิลบิลนี่จะซื้ออยู่ฝั่งไทยเอง บิลนี่ก็ตกอยู่ สองพัน สี่ร้อยห้าบาทบิลนี่สองพันสี่ร้อยห้าบาท เป็นสิมืดๆบ่ได้เปิดเปิดลืมเปิดไฟ ลืมลืมเปิดไฟพี่น้อง <laughs> มันมืดเด้เนาะ บิลนี่ก็อยู่ฝั่งไทยกันเนาะแต่ว่าฝั่งลาวมีแต่สองบิลเท่านั้นแหละกายนั้นมีแต่ฝั่งไทยเบิด เพราะว่าบ้านบัวผันก็บ่ได้ไกลเนาะจ้ะนี่ สองกิโลเนาะแต่แต่บ้านไปหาตลาดเนาะก็เลยว่าเออไปซื้ออยู่ฝั่งไทยนำแหน่ซื้ออยู่ฝั่งลาวนำบิลนี่ก็หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทพี่น้อง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบิลนี่ก็ก็บ่หลายเนาะ ห้าร้อยซาวห้าบิลนี่ บิลนี่ก็สี่ร้อยเก้าสิบเพราะว่าบัวผันจะซื้อเทื่อละน้อยเนาะก็เลย เป็นบิลน้อยน้อยออกมา บิลนี่ก็ห้าร้อยเจ็ดสิบสองบาทพี่น้อง ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง <coughs> ไล่มาไล่เบิ่งแล้วเนาะไล่ไล่เบิ่งแล้วนี่ รวมเจ็ดบิลนี่พี่น้องหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเนาะ แล้วก็บ่ได้บ่ได้บ่ได้รวมที่ว่า อั่นบัวผันจกอ่าจกไปซื้อเทื่อละน้อยนำเนาะ เทื่อละบางทีก็ซื้อซื้อเบียร์ซื้อเบียร์เป็นแก๊สอะเนาะเบียร์กระป๋องอะ เบียร์กระป๋องก็จกเป็นเงินอั่น ไปแบบว่าบ่ได้บ่ได้จดใส่ในบิลเนาะเพราะว่าเพราะว่ามันของมันน้อยก็เลยว่าบ่ได้เขาก็บ่ได้จดใส่บิลให้เนาะ เบียร์เบียร์สองแก๊สอีก แก๊สหนึ่งก็ประมาณ สองแสนกว่าเนาะสองแสนแปดสิบปลายสองแสนเก้าเนาะ เพราะว่าสองแก๊สเบียร์ลาวกับเบียร์อั่นเบียร์ไซง่อนเนาะเบียร์เวียดเนาะ เบียร์ป๋องใส่ขายเบียร์ป๋องเนาะ ก็ประมาณ ได้แล้วก็ประมาณหนึ่งหมื่นหนึ่งพันกว่าบาทนี่แหละเนาะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันกว่าบาทพี่น้อง แต่ว่าก็ของของก็บ่บ่หลายเนาะของหมื่นปลายคือซุมื้อนี้ของแพงเนาะพี่น้องเนาะ ของแพง แต่ว่าสินค้าทางฝั่งไทยหั้นก็จะบ่มันเพิ่นก็ขึ้นอยู่ขึ้นก็บ่หลายเนาะก็ต่างแต่ว่า อั่น เงินบ้านบัวผันนี่มันจะ อั่น แบบว่าเงินเงินมันอ่อนค่าเนาะเงินเงินกีบเรามันลาวมันอ่อนค่ามันก็เลยกลายเป็นว่าของแพงเนาะ ถ้าสมมุติว่าเราบ่มีเงินบาทเนาะเราเรามีแต่เงินกีบนี่ เราก็เอาเงินเอาเงินเอาเงินบาทเอาเงินกีบเรานี่ไปแลกเอาเงินบาท ถ้าว่าเราเอาเงินกีบไปแลกเอาเงินบาทนี่เขาก็จะไล่ให้เรานี่ หนึ่งร้อยบาทต่อ อั่น หนึ่งร้อยบาทต่อเจ็ดสิบพันหรือว่าเจ็ดหมื่นกีบพี่น้อง หนึ่งพันบาทก็ต่อเจ็ดแสนพู้นมันก็เลยเป็นมันเป็นแบบว่าแพงเนาะ ถ้าเอามาขายอยู่ลาวมันก็ต้องแบบแพงแหน่เนาะ คือสินค้าแต่ละอย่างแต่ละอย่างนี่ จะอั่น ก็อิงตามที่เราซื้อมาแหละเนาะ เราก็มาไล่เป็นเรตเงิน พันบาทต่อเจ็ดแสนกีบพี่น้อง คือว่าคือว่าพันนี่ก็เอาเราก็มีเงินบาทเล็กๆน้อยๆเราก็เอาเงินบาทไปซื้อ ถ้ามีเงินกีบเราก็เราก็ซื้อเอาทางทางลาวนำเนาะเพิ่นก็ไล่เป็นเงินกีบให้เราคือกัน คันเราเอาไปแลกเอานี่ก็แพงเจ็ดแสนพู้นพี่น้องพันหนึ่ง ก็บ่ได้มีหยังหลายดอกเด้อพี่น้องบัวผันก็มา มาอั่นบอกสู่พี่น้องฟังเนาะมามา ว่าอั่นลงทุนเนาะ อั่นเปิดร้านใหม่เนาะบัวผันขายเครื่องย่อยเนาะหรือว่าขายของชำเนาะ แล้วก็ทางหน้าบ้านก็สิเออแล้วก็อันนั้นได้อีกพี่น้อง ลูกชิ้นเนาะเครื่องแบบเครื่องสิเฮ็ดทอดลูกชิ้นขายนำนี่เนาะ ก็บ่ได้จดเข้าในในในบิลเนาะตัวนี้เพราะว่าเราไปซื้อต่างหากเนาะ ก็เลยก็เกือบสองพันกว่าบาทพู้นแหละพี่น้อง ก็ยังสิซื้อเข้าเรื่อยๆเนาะทยอยซื้อเข้าเทื่อละน้อยเทื่อละน้อยเนาะ อั่นคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องขอบคุณพี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเด้อที่เข้ามาเบิ่งมา รับฟังรับชมเนาะให้กำลังใจเนาะพอได้เฮ็ดมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปบัวผันก็บ่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อแล้ว บ่มีเวลาแหน่พี่น้อง ก็สิเฮ็ดลูกชิ้นทอดขายนำอยู่เนาะอยู่หน้าบ้านเนาะแต่ว่ายังบ่ได้เฮ็ดยังอั่น เตรียมของอีกอยู่เนาะ อั่นคลิปนี้ก็สิส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องขอบคุณพี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชมให้กำลังใจเด้อ ฝากพี่น้องเบิ่งโฆษณาให้นำแหน่เด้อขอบคุณหลายๆเด้อพ้อกันคลิปหน้าเด้อสบายดีบ๊ายบาย เนี่ยเอาบรรยากาศอั่นอยู่ร้านมาให้เบิ่งเนาะอันนี้ ก็บ่ทันมีหลายพี่น้องเอ้ยเครื่องในร้านบัวผันเนาะก็จะมีนี่น้ำดื่ม แล้วก็ จั่งสิบ่วินหัวเนาะนี่นี่ก็สองนี่สองชั้นเนาะตัวนี้ นี่ก็ส่ำนี้แหละพี่น้องยังบ่ทันหลายดอก ยังบ่ทันหลายเนาะ ก็ค่อยเป็นค่อยไปพี่น้องนี่โต๊ะทางนอกยังอันนั้นอยู่เนาะ โต๊ะทางนอกยังสิเฮ็ดอั่นขายลูกชิ้นทอดเนาะแล้วก็ยังแบบพี่น้องเอ้ยขายไปทางหน้าบ้านเนาะเอาจอกแจกไปเนาะ เนาะนี่ก็แม่น ตู้น้ำเนาะตู้ ตู้นี่ก็บ่ทันก็ลาวเขาเด้อพี่น้องเอ้ยลาวเอาเนาะ ลาว ทั้งเบิดตกอยู่สิบสามล้านเนาะ สิบสามล้านกีบ ก็ประมาณสองหมื่นเนาะสองหมื่น สองหมื่นเศษๆหน่อยหนึ่งเนาะสองหมื่นกว่าน้อยๆเนาะ สองหมื่นกว่าต้นๆนี่เนาะ ประมาณ สองหมื่น ถ้าว่าสองหมื่นมันก็ตกอยู่ ถ้าว่าเราไล่เป็นเงินเนาะ สองหมื่นกว่าพู้นแหละพี่น้อง แต่ว่า อั่น บัวผันนี่ถอกเพิ่นก่อนสามล้านเนาะ ก็ยังอยู่สิบล้าน แล้วก็ผ่อนเดือนละห้าล้านบัดนี้พี่น้อง <laughs> เออ ถ้าเราบ่มีเงินสดเราก็ผ่อนได้เนาะ แต่กี้หั้น แต่กี้แฮ่งผ่อน อั่น สบายเด้อพี่น้อง แต่กี้หั้น วันหนึ่งซาวพันกีบ สองหมื่นกีบก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้หั้น บ่ได้เนาะ มีแต่เป็นเดือน จ่ายเป็นเดือนเลยเนาะ เป็นงวดเลยเนาะ